สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะนี่เฮาก็กำลังสิเตรียมผ้าข้าวสู่ทางว่าเตรียมเพิ่นกินเนาะเพราะว่าเพิ่นสิขึ้นเมืองพินเซโปนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะกำลังรวมตัวกับทีมงานเซลๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปไปเบิ่งกันเลยว่ามีหยังกินเนาะ
แล้วนี่ว่าน่ะจ้องอยู่นี่
มาเลยผ้าขาวเฮากันเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า
สบายดีเปิดเทิดกุ้งนี่
ฮะ
ห่วยนะเปิดได้นี่น้ำได้ย่อยลงใส่กระโตกเลยนี่
เน่มาพอดีเลยพุ่นน่ะ
ตาบุญมาเปิดแต่กล้องไม่เปิดแล้ววะ
สบาย นางข้ามข้างอันยังน้ำลายสิย่อยใช่หรือบ่
ได้สิย่อยให้ได้นี่นะ
เออผู้พ่อแม่พี่น้องเลย
รออยู่เปิดกล้องดีแล้ว
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเซลๆมื้อนี้มาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมื้อยังได้หรอกมื้อนี้มีกุ้งแล้วก็แกงหน่อไม้อันเมื่อวานนี่แหละแล้วก็มีทอดปลาผัดปลาดุกแม่อ้วนสบุนบ้านจะใส่ถ้วยอะถ้วยหยังจะใส่
เนาะ
เนี่ย
ถ้วยแบบว่าใส่อาหารค่ะนะถ้วยถ้วยกระดูกหรือว่าถ้วย อันนี้
เพื่ออาหาร
อืมถ้วยกระเบื้องบ่หรือถ้วยยาง
ตัวอยางในเฮือนในเฮือนน่ะถั่วนี่บ่มีมันแพง
อ๋อ บ่ อ่าน
ถั่วนี่ตอนผ่าเงินมา
ของแถมที่เฮ้ย
ขอแถมตัวชื่อเอา
ของฟรีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอุ้ย
เราชื่อเอาเองนี่บ่มีเงินชื่อมันแพงสวย
โดยเนาะอ่ะ
โอ้ย แต่งง่าย
แต่ง่ายย่ามาเถิด
คนลุกมือ
มา กำลังสิเตรียมขึ้นเมืองพินสิปูนเนาะพูนรถก็จอดเต็มอยู่
เสื่องไว้อยู่เห็นบ่หืมจ้องอยู่
อาสา
มามาเฮ้ย
ยังน่ะ
รถประบุญนะโอ้โหเจ้าต้องโค้งโห
บ่แล้ว
จอดเข้ามาห่มเลย
พอได้อยู่
เขาได้เยอะเหรอจ๊ะ
ยังไง
ผัด
ปลาตัว
กะเพราปลาดุก
อันนี้กับปลาดุก
นี่มีแต่ปลาดุกแม่หูสลัดตัวนี้
นี่ก็ว่าปลาดุกเด้อ
ปลาดุก ปลาดุกปากเป
ปลาดุกปากเป
อืม
หัวกระเปกแล้วจ้ะ
ของไพ่ลูกนี่
กินได้บ่นี่
เจ้าของไพ่ข่อยเปิดหัวนะ
ทีแรกก็เอิ้นเอิ้นปลาดุกชนเขื่อนเนาะ
ได้โอ้ลูกข่อยโทรไปอ้างแต่เช้า
อืม
ลุงกับป้าเปิดก่อนเลย
อืม
ยันยันไม่อ้วนบ่ทันอยู่
อ่าอ่าลงมือลงมือมีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินเลยสิมีข้าวหยังกะ
อืม
กินน้ำกิน
เลือกกินเลย
เรากินกันกินแต่กุ้งเลย
ตรงเนี้ยถามหมูแก้กุ้งเนาะ
เอาถุงมาไปลูก
อืมหนามูเปิดอยู่ตอนนี้
เอาถุงขยะมาให้แม่
มีแต่ถุงยางก็จ้องไปอยู่
นั่ง
เป็นอยู่บ่
ในนี้
อยากสบายดีปะลุงเนี่ย
นั่งอยู่นะไม่ได้นั่งถ่ายยังไงถ่ายหมูมันเปิดกุ้งได้นี่นี่น่ะ
สบายดีปะลุงเนี่ยลูกสบายดีปะลุงก่อน
เจ้าของเจ้าของเจ้าเวิร์นอยู่ทางนี้
สบายดีปะลุงเนี่ย
ไปไป
โดย
อ๋อยังมันคือประมาณครั้งนี้
มันคือแอบจ่อดิ
เออว่าสิเอารถนั่นไว้
มาได้บ่
ไปบ่ถึงเปิดคำเลย
อืม
อ๋อหอนเนาะ
อืม
เบิ่งซุมื้อแท้เงินน่ะบ่
มา
ฮะ
เบิ่งซุมื้อแท้เดี๋ยวนี้
เบิ่งมาซื้อเครื่องเนี่ย
มามา
ไปไปฉัน
แค่ถุงยางนะ
บุเปิดที่เทียบกับอันยับรถออกกันเด้อฉันเด้อ
ยับรถกันบ่ ยับรถกันลงมือบ่
ย่านบ่ทันนะติตะกี้
กิน
ตะกี้ย่านบ่ทันบ่ที่บ่ยับ เบิดโลกไว้แม่ใจ
อ๋อเดี๋ยวเคยออกถ่ายไปแล้วข้างนอกกันนะ
เอา
อ่าถ่ายอยู่ปั๊มบ่
ก่อนดิ
อ่าซ้ำไปนะ
กินก็ไม่ บ่กินกันบ่
กินกันลงมือ
เอ้า
อยากอยู่นะกินไหน
เอา
หมู
เอา
เนาะ
หมูบ่เปิดจักเทื่อเลยทำค่าลงได้ย่อยกุ้งอยู่เดี๋ยว
บ่เปิดเทื่อ อืม
เดี๋ยวเพิ่นเห็นกุ้งเลยเอื้อกอยู่หันว่าว
อ่ะไปแล้วให้
อ่า
ว่าวพ่อให้หมู่ดึงไว้ชื่อดอก
เออว่าคือชื่อนะเนาะ
บ่พอไปได้กินข้าวกันบ่ล่ะ
เออ เอ๊ะหามาป่านนี้เขาว่าป่านนี้
พูดถึงการคิดการใช้มาดิ
ข้าวเด้อ
หมูยังบ่เปิดเทื่ออยู่เลยนี่
ข้าวกินข้าว
บ้านน้องเมียงคำ
โอ้ยังเป็นน้องเวียงคำอยู่
เอาเนาะ
อืม
ไปเห็นยังบ่
เอากินกิน
โอเคโอเค
ไปด้วย
รู้จักกันดอก
อืม
ตามอัธยาศัย
เอาเฮ้ย
อันนี้เนาะ
รถไฟสตาร์ทรถลุงบ่
เออครับไปมอบกันจากหมูเปิดละ
เปิด ผมบอกคุณนะคุณบอกถอยคุณนะประบุญโค้งมาคือบริ
จวดมาพี่
โค้งมาหาข่อยพี่
สบายใจบ่นะ
อัดทะลุทะลุอยู่
อืมอันนั้นน่ะลูกค้าจนย่านแล้วดิ
เนาะ
ลูกค้าว่ารถไม่ซื้อดอกเบี้ยแท้
เอ้ยดิน้ำให้ลูก
ไปแกงน้ำไหม้ได้ว่าสิมาเอาเมื่อคืนนี่นะโตกา
ตกหน่อยไปเนาะ
ตกน้อยโพด
แกงหน่อไม้อัน
เอาโลกอยากกระโตกว่าคือเถื่อที่แล้วเนาะ
วานนี่บ่
เอาละได้ละอ่ะกิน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 
ได้ละ
ไปซิมอันแกงน้ำไหม้กัน
เด้อเด้อ
เบิ่งดูเห็นยังบ่กล้อง
วันหลังซื้อกระโตกใหญ่กว่านี้นะต่อไป
หมูมีเงินดู
อืมขนาดข่อยใช้ถั่วยางข่อยก็ยังว่าข่อยบ่มีนั่นเว้ย
เอา เจ้าก็ซื้อเป็นถาดยาวได้บัดนี้
อันนั้นบ่ก็เฮ็ดกระตุกกินได้บ่
อืม
เนี่ย
เอาข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ยังวะ
อันนี้ผัดปลาดุกได้
กะเพราปลาดุก
กะเพราปลาดุก เอาซ้ำซิสลัด
บ่ข่อยมีแต่เมนูปลาดุก
ซ้ำซิสลัดลูกเจ้า
ชื่อว่านได้เนาะ
อืม
รักคนอยู่
ยังเอาโจทย์นี้ก็
บ่ เอฟซีเขาบอกว่าบอกให้สบายกินปลาหลายๆเด้อว่ะข่อยให้
โอเคมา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 
กูอีกดิไปจัดปลาดุกใหม่ข่อยเลย
เอาไป อืม
เออเห็นไหมเรียกคนมานอกพี่ก็ได้ดิพี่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 แป๊บหนึ่งยังคิดอยู่บ่
คิดอยู่คิดอยู่
อืม
อืมเนาะ
อืม
เดี๋ยวลุงเจ้ามากินบ่ลูกลุงเจ้ามากินได้ได้
เอาลุงไป
อ่า
พาน้องผิงมาแล้วก็เพิ่นไป
เฮ้ย
เออคือไปแต่
เอาไหม
ไปไปนี้
เช้าแท้
ไปโทรถามอยู่ค่ะคือ
ไปแล้วได้ไปพ่นยาย
คนใหญ่นะเอาฟัง
พูดพูดพูดแล้วยังพูดมีเลย
บ่
กินข้าวบ่
บ่กินข้าวนะ
พูดแล้ว
เป็นยังไงก่อน
กินแต่กับ
ไอ
มาแม่อ้วน
เพิ่นว่าเป็นหยังก่อน
ไอนี่นะไอยังไอไก่
ไกล
อ๋อ
เจ้าก็บ่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าว่าเจ้าก็
คือกัน
กินแล้ว
ไอไก่
อืม
เห็นอันนี้นะ
เราเป็น
เป็นกุ้งนะ
บ่ข่อยข่อยก็คือกัน
อันว่าไอ้
แต่อื่นข่อยบ่ปานใด
นอนเศร้านะคะบ่ยัง
ไปเฮ็ดแต่กุ้งเฉยเลย
แม่นแม่น
ว่าบ่ใช่ยา
โอ้ยบัวของเพลงเนาะ
อืม
บ่ปานใด
โอ้วะของของถือไผสิเอานี่วะ
มามาเลย
บ่แซ่บกันได้
เชฟอยุแต่ว่ามันมองค้าวตอนนี้นะ
ว้ายเจ้า
ลูกกินมาข้าวตะข้าวฮะนี่น่ะหลายอย่างอยู่ได้หนึ่งพัดปลาดุกเลยลุง
มาเด้อไปพี่น้องพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
เอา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 ติดต่อเลยเอา
เจ้าเจ้าเจ้ากินข้าว
เอาเข้ามาเข้ามา
เนาะ
เดี๋ยวเจ้าบ่
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่บ่
เดี๋ยวเจ้าด้วยข้าวยัง
เนี่ย
บริตุ้ยมา
เรากินกับบันผัดปลาลูก
บอลี่อึ้งลึง
เราเราบ่กินหมูหมูแล้วเลย
เอาแล้วบุกินได้นี่นะเอา
อืม
อืม
เอาตาหิบเนี่ย
เสียยาตาปลาดุก
เออ
ปลาดุกบ่
อืม
เอาที่บ่าวที่บอกเราแล้ว
เนี่ยเอาเปิดชงมาเนี่ยบ้าอีอ่ะ
เออข้าเจ้าก็ได้จังไงวะ มันมัน
ไปสมควรเลยนะถ้ามักเว้าข่อยแล้วก็ต้องมี
หืม เอา
มันมีนั่นบ่มันมีหน้าตากันบ่
หมู่เว้าแล้ว บ่
ตาเองก็ติตาเองเด้อถ้าไม่ตู้อะ
เออเนาะ
เอาเอาคราวนี้เอา
เอาบ่นี่ข้าเจ้า
มาแซ่บๆก่อนออกเดินทางพี่น้องไอ้บอดี้ซื้อข้าวนี่แหละไปแจกให้ครอบครัว
ไปบอกกันนะ
โอ้ยอาหารมีแต่อาหารดีๆ
ครัวครอบครัว
เนาะ
เสียที่แต่บ่มีแอร์ติด
บ่ บ่ไอ้ชื่ออยู่ฮะชื่ออยู่ไสนี่
อ่าอาหารอาหารในกินนี่ยังมีเอติดอีก
บ่ชื่ออยู่ไสนี่
โลโลตัวเลย
ข่อยมีพัดลมนี่ก็บุญหัวหลายแล้ว
โจมไปกินอยู่พุ่นซะนะนะโอ้โจมไปกินไปกินอยู่ห้องเอพุ่น
เจ้ายังอยากบ่เจ้ายังใหญ่เอาแงอยู่
เออ เนาะ
เนี่ยบ่น่ะ
พัดลมข่อยมีก็ดีแล้วนี่
จะโคงคนบ่ไหวแล้วเอามาแล้ว
เออบริการสำนั้นนะเจ้า
อืม
บ่บุญเอ้ย
ว่าที่จริงก็มีแล้วกว้างกว้างเนาะ
อืม
เออ
เป็นหยังห้องเอก็ได้อยู่
แม่น
บ่มันขาว
บ่มีโต๊ะเด้
ข้าวเดียวเบิดแล้ว
มันแล้วมันมันมันสิมีกลิ่นนะ
มันอากาศเย็นดิข้าวเดียวเบิด
ก็ก็เออมีกินนั่นแหละอยู่ใน
เออ
ข่อยกินเวลามันฮ้อนบ่หลายให้กันเลยข่อยไปจะกินอยู่ห้อง เขาไปลุงเทือนกินหอมไปเลยอีไหม
เรื่อง
อืม
ให้กันเลย
เปิดกันไปเนาะลูกค้าหมดแล้วกินเห็นว่าเขาขนาดกินโตเขา
จะ เออบ่
เด้อบ่เด้อ
มีแต่
เอาบนนี่
ทีมงานเราไปเบิดคุคนเนาะ
นะ
เบิดเลยบ่คิดว่า
มันก็ไปไปเลยบ่มันกิน
บ่
ไหน
ข้าวแล้ว
บ่ไป
ไปจ้าน่ะ
ไปเนี่ยเนาะ
ไปเหนือนะ
บ่บ่ได้เบิด
เหลืออยู่ดิ
ข่อยก็เหนืออยู่เหนือสวรรค์
ใต้เด้น่ะ
ไอ้แน่
มันพวกเหนือป่ะ
อืม
อ่า
อืม
พวกเหนือ
พวกเหนือ
ว่าเหนือสวรรค์ก็ขึ้นมาหน่อยหนึง
มีแต่บ่มีแต่พายุก็ฝากน้องเวียงคำนี่เด้อฝากงานเพิ่นนี่เด้อ
เอาฝากเอ้ยเอาไป
ผักน้องเราไปได้ยิผักเราอยู่เนาะ
เนี่ยเพื่อนใช่หรอ
บ่ฝากการฝากงานเพิ่นนั่นแหละ
น้องหูตัว โอ้
เพื่อนเรา
ไป
ผักเพิ่งงานเพิ่งยังบ่
บ่ถึง
เจ้าไปเบิ่งไปแยงนำแหน่นะเพราะว่าเพิ่น
โอ้ย เอาผักน้องเพียงข้ามนี่มึงนาวมึง
สิไปอยู่
เอ่อ
นาวแตกได้ข่อยเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้
มักนาวแต่งแต่มื้อนั่นมัน
ยังยังแตกบ่พออยู่ดิ
มื้อนี้ห่อข้าวต้ม
หัวใจก็
แล้วพักคือบ่ให้เขา
มื้อนี้นะ
เนาะ
กินนี่
หัวหัวใจก็จนเหี่ยลงกันอันนั้นเลยว่ามื้อน่ะ
เป็นนุ่ม
มื้อเผาเผาบ่ไหม้น่ะบ่
นุ่มเห็ดนุ่มเห็ดอยู่
โอ้ผลแห้งขนาดนั้น
มันมันพามาไหม
อันเผาอันเผาบ่ไหม้น่ะก็บ่ได้ย้านดอก
เมื่อรถใจขนองเลย
อันใด เออ
พอรถใต้ขนองตอนฝนตกบุ่นบุ่นน่ะ
อ่า
อย่ามันเงี่ยงบ่
อืม
มันมือเนาะ
เอ
อ๋อมันตะลุยลงหันให้ได้น่ะ
อ
มันมันบ่เกี่ยวกับน้องเวียงคำได้ใช่ป่ะมัน
บ่ได้เกี่ยวอะมื้อนั้นแหละ
หืม บ่ได้เกี่ยว
เออ
บ่ไป
เกี่ยวงานเกี่ยวไปงาน
บ่
บ่ได้เกี่ยวกับงานไง
บ่ได้เกี่ยวก็บ่ว่าบ่ได้เกี่ยวอ่ะเพราะว่าแม่เราว่าไงว่าแม่เขากับอันแม่เพิ่นนั่น
เออเราไปเองแล้ว
มาก่อน
ตากฝนแม่นบ่ยืนตากฝน
อ๋อ
ข่อยนั่นว่าสิห้องเพิ่นน่ะขึ้นอันขึ้นไหนแล้วเพิ่นแล้วน่ะได้ยินบ่ได้ยินนะฝนตกแฮงเนาะแล้วมันลุมขึ้นนั่น
อ่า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 
หลังกระบะบาดนี้
อืม
แล้วว่าเราจากเมื่อเฮือนว่าก็จำเป็นเลย ตอนฝนตกแห้งนะ
อืม
อืมอืมกินก่อนกิน
ไตอันคันนองกันนั่นโอ้
ปลาปลาเนี่ยปลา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 ยังเข้าอยู่ลูก
ยว่าก็ ใจจนเฮียเออ
ใจเฮียฮะ ปลาปลาอะไร
เอาขึ้นหันหนองบ่จ้ะลูกโคกมันรุมพี่ได้
ขึ้นขนองขึ้นขนองเลย
อืม
ไปกันน้อง
อืม
ชบมื้อนั่นน่ะได้
น้องถึงอ่ะ
เออ
ชบมื้อนั่นได้
เราเอง
อ๋อรถรถเราตอนออกมา
มือนั่นแหละ เออ
ที่ใดปลาปลาที่ใด
ตอนตอนไปก็ไต้หันแต่ว่ามันยังบ่
อืม
มันบ่เปียก
ได้มันฝนบ่ตกเออแต่ว่า
บางแน่ ปลาปลาลานเอิ้นนั่น
โดย โดยใช้ อืมกินบ่เนี่ยกินบ่
เอ้ยเบิ่งแขวเบิ่งแขว
มึงเนี่ย
เฮ้ยมากพระโขนง
กินกินหวานเดียวไปตุ๊บก้นคืออันน้องพิงเนี่ย
อืม
น่ะ
น้ำเศร้านะ
เป็นไอนี่น่ะนั้นเซาเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บอกอยู่อันไอ
กินกินกินขนมบ่
เนื้อมันเปื่อยบ่หรือว่า
ไก่ไอไก่
ไข่แข็ง
อืมไอไก่นั้นเซาไอไก่น่ะ
ไข่แข็ง อืม
ทรมาน
อะไรไอหนาแดง
อืมได้เป็นไหนไก่
น้องทิ้งประกวด
อืม
มี
อะไรเป็น
มันอยู่
หลายนี่ก็นี่อะนี่ก็เป็น
ไกล
นี่นะครับนานเศร้า
ไอไก่กันแล้ว อืมงานเซา
ไปพ่นยาสองมื้อเด้
ไอ้ไก่ไอ้เป็ดก็มีบ่
แค่ จังหวะ
แล้วก็
ชินจะมาเอาจะมาถ่ากันมา
บัด บัดบัดผ่านไปแล้วข่อยงวกขึ้นหลังแล้วก็ว่าโอ้ข่อยกล้าอันขับผ่านมาได้จังใดวะข่อย
มันจะแก้
บ่มันบ่ได้แม่นทางเขา
ว่า
ตอนตอน
ขึ้น
นั่นแหละ
ตอนเข้าพาซ่าบอกว่าสิถามเมียอยู่นี่เด้อคนว่า
เมื่อพวก
บัดออกมาหาผัวเวียน
บ่กับอันเฮาเห็นเพิ่นตากฝนเนาะยืนตากฝนอยู่กับแม่ขาวแม่หยังยืนอยู่บัดนี้
แล้วข่อยย่างว่าพี่ฮอดทางถนนเป็นย่างขึ้นมานะ
เออ
ขึ้นมาเมื่อบ่
แม่ขาวแล้วก็มีแม่แม่ลาวแน่แม่น้องแมงคำน่ะ
อีหยังล่ะ
แล้วก็มีกับญาติเพิ่นอีกแน่สองคนบ่
เห็นชี้มือกระแดกกระ
ยืนอยู่
เออที่มือก็ได้
แดดิ
อืม
ว่าอีชาวกุ้งน้ำมือสิเหรอ
ยังหนาคน
ยืนอยู่กันห้องว่าสิห้องเพิ่นขึ้นไปเทิงอันอันใน
ยังบ่แห้งเลย
กี่แม่น่ะมาบุญ
ในนั้น
กิน
เอาละ
พุ่นแหล้วบัด
กินกิน
หมูท่วงบ่กินได้บ่อะ
บ่ขึ้นซะไอ้นั่นน่ะ
อืมกินก่อนกินก่อน
เออเอาเลย
บัดไปขึ้นกระบะโอ้โหโย
เฮ็ดได้ลูกเอ้ยน่ะ
ขึ้นกระบะก็ซ้ำบ่ได้อันมาส้นผลแล้วนี่ว่ะ
ว่าเราจากเมื่อไว้ซื้อ
เมื่อเก็บเพื่อนเก็บซานเด้
อืมแล้วอย่างมือ แล้วมือเฮือนแล้วว่ะ
เพราะว่าเราไปเบิดทุกคนในเมืองนั้นน่ะบ่ได้มีคนบ่มีเมียนเทือนเมียนซานเลย
ตอนนี้ก็มัน เพราะว่าตอนนั้นฝนบ่ได้ตกน่ะข้อยก็ไต่มาหันเนาะ
อุ้ยน้ำเยอะ
บัดนี้ฝนตกมันนั่นมันต่างกันได้บัดนี้ ตอนฝนตกตอนนั้นความแห้งเนาะ
อืมยังรีบ่
แห้งรีฝนน่ะเนาะ
อือ
อ๋อ
ว่านี่ก็แห้งเนาะบ่ผิดหัวหัวปลาจอยนะ
ไปเชื่อว่าพวกเพิ่นนั่งอยู่กับบ้านน่ะก็สิใจเหี้ยคือกันกับข่อยน่ะวะ
หัวปลาจอยมาตากฝนกันก็
นี่ค่ะ
เอาเดี๋ยวมันฝนตกได้
เอาเผื่อแม่จะได้กว่าใช่
ผิดหัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอาว่าปลาวานยิ้ว
ทางเปื้อนนี่เมื่อคืนนี่ขนาดรถนั่นจะ
ว้าเมินลุยๆเข้ามากลางคืน
คืนนี่เปื้อนแห้ง
อยู่ทางเขานี่บ่
ซิกซักเออ
อืม
อืมมัน
เมื่อวานนี่ตอนพาน้องผิงมาแต่หาหมอนะ
เอ้าฝนตก
แม่นตอนมาน่ะเปื้อนเลยเด้
มามามาฮอดเทือน
อะ
นั่นอยู่นี่นะบ่มีฝนบัดฮอดเทือนตรงนี้บัด
เออมือลุยลุยวะ
น้ำไหลทางโจโอกโจก
ขนาดรถจักรยังคอยใส่ไป
มัน
บ่ได้ยังบ่ได้เปลี่ยนบ่
ยังเหรอมันยังบ่ทันถึงฤดูมันคักนะ
อืมแม่นแล้ว
มันชีวิตแล้ว
หึ
เพิ่นดำนาเด้
อืม
เพิ่นฮอดยามผลไปแล้วบ่บุญ
อืม
อันนี้เกี่ยวเข่าดิ
จังไหนเพิ่นชีวิตแล้วนี่
บ่มันต้องช่วงดินๆอีกจักหน่อยหนึ่ง
เดือนเก้าว่า
เดือนเก้าเดือนสิบเก้าเดือนสิบ
เก้าถึงสิบบ่ อืม
นี่มันกำลังเริ่ม
ทางยังถอได้อยู่
มาจนแอ้แอนเพิ่นเพิ่นจะรู้สึกนะ
เออ
อืม
มาแล้ว
เออ
ต้องให้ชุบจักรอบก่อน
พอได้เฮเฮเฮกับ
คิดเห็นว่าเตียงแล้วนะติ
เฮกับใช้อยู่อยู่หน้าเฮือนล่ะ
อืม
เฮ้ยว่าอะไร
เฮ
อืม
ข่อยยังสิใช้ถนนข่อยอยู่ห่ะ
ว่าไปใส่คุมอยู่ไปซื้อ
บ่ลงทุนเลยเจ้าเนาะ
อ้าว
บ่เห็นบ่อันคุมหน้าเฮือนก่อนน่ะตั้งคนใดคุม
ซื้อหน่อยเดียวนึง เฮ้ยมีขุมบ่
มาอยู่มาลูกมา
โอ้ยเขาเหยียบขี้ตมใจอันกำแพงเฮือนข่อยเต็มเบิดอะบ่เห็นติ
เดี๋ยวกระเป๋าไว้เอาไปกินนะ เอามาให้ก่อน
ก็เป็นฝน
เอ
มันรถบ่ค่าวะไปถึงเนาะ
อ
เออบ่กล้าแล้ว
ได้เพราะฝนเพิ่งตกเนาะแบบ
เอาไว้ให้ก่อนโอเค
ทางเสียบ่แหละ
มัน
อันนั้นเริ่มโกนนะบ่
อะไรได้ฮะ
ฮะ
เริ่มโกนนะบ่ทางเขาเฮือนนะ
อ่า
เอาอะไร
อืม
ใส่หมองอัน
โอ้ยจะโกนบ่โกน
เจ้า นั้นเจ้าต้องจ้างอันไทยอันรถไทยแก่ไปใส่
ทางแม่ แม่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้บริสามพันห้าร้อยบาท
เป็นท่านนั้นเป็นตะลุกไปท่านนั้นเฮาเอาปูนนะมันจังสิอยู่เหลือง
รถรถรถไทยแก่ไปใส่แล้วก็เอาอันนั้นเออเอาก้อนแห่ใส่
เอาปูนนะนะอยากได้อยากได้ปูน
เป็นบ่ฉันบอดล่องนั่นน่ะ
ล้านเจ็ดแสนห้าสิบเอ็ดพัน
อยากได้อยากได้ปูน
นั่นเนาะ
สิซื้อปูนใส่จักสองสอบนะน้ำแห้กับทรายผสมใส่ทราย
ไปเอา เอามีสองแก๊สก็ได้
เจ้าดินใส่ก่อน
เออ
ดินใส่แล้วก็
เอารถเอารถโบเฮ็ดก็ได้นะ
ผสมมันนั่นเลยบัดนี้
รถซัก
ไปไปขุดเอาดินอยู่ใช้ป่า
ว่าเด็กน้อยเรากิน
อืมจ้างเขา ถอนหามาแล้วพวกจ้าง
โอ้จะจุ่มจกอยู่พูดแล้วก็มากองให้มัน
เป็นนั่นแน่
ยอมได้ไงมาถอกไงว่านะ
นานเป็นโพนยำจุ่มจกอยู่
เอาข้างเฮือนก่อยได้มีกล่องหนึ่งก่อยสั่งไปได้บ่ได้เฮ็ดหยังอ่ะ
บ่ บ่ได้ชาร์จชาร์จได้
เห็นไหม
ชาร์จได้
เห็นไหม
ค่ะ
เขาชื่อหลังเหรอ
ให้เขามากดได้ไหม
ไปมันคือเก่าแล้วมันไหลไปคือเก่า
แสนเจ็ดแพงเท่าไหร่
บ่ให้ชมแชนปลาย
บ่แล้วก็ ถมให้มันพอมันขึ้นมาจังหน่อยแล้วก็เอานี่
ใหญ่บ่เราใหญ่บ่
น้อยอ่ะ
นะเอาปูนเทนะมันจังอยู่บ่ทันบ่อยู่
นี่หมองอันนั้นหมองมันก็
หลังอาหารแชนไป
หมองหมองห้องน้ำมันเลย
ผัดกะเพราผัดกะเพราแม่อ้วนเค็มเค็ม
น้ำมัน เอาเขากินเขา
อืม
อุ้ย
กินกับข้าวเจ้า
บางอันน่ะ
อุ้ยไผ่กาติแม่อ้วน
แล้วบัดนี้ทางทางมันก็แคบ
แนวมัน
แคบแล้วบัดนี้มันเป็นปูนนี่เออ
มันตะเลิน
อยากอยากเน้นน้ำปลาลาย
ประหยัด
ไม่ได้ว่าอยาก
บ่ได้เน้นน้ำปลา
ที่บืนแห้งไอ้ตะลุดนั่นก็เรียบร้อยแล้ว
เทหมองนั่นนี่นะหมองอื่นยังว่าแล่นชวด
เจ็ด
ใส่น้ำปลา
ได้นะ
ข้างในแท้
บางอื่นมันยังบืนเขายังแบบแรงแห้งนะ
ทำใจจีนนานเนาะยังลงไว้
แม่นะลงไว้นะ
ลงไว้นะ ความขดเลย
ยังขวด
ติดมันติดตีนมัน
อืมมันขวดแล้ว
นั่นแหละ
นะนี่แก้ไปฮะยกเฮ้ยมันตั้งเนาะ
ไม่
มันมีเงินก็สิยกออกมาซะดอก
เอ่ออันตัวนั้นน่ะมันเป็นทางทางเพิ่นให้เที่ยวไปเลยๆบ่ประจำเลยบ่หรือว่า
บ่นะ บ่นะ
อ๋อ
เป็นกลางพี่ได้ว่าปะ
เป็นกลางเลยประจำ
เป็นกลางเอื้ออันหนาเอื้อมาสมพี่
มันคอย คอยราดปูนครับครับอย่างนี้ปั๊บ
ยก
อันนี้ว่าถ้าอันแต่คันว่าเฮาเฮ็ดดีๆก็
เป็นไง
บ่ได้
มันบ่ได้มันบ่แม่นทางอันนั้น
เพราะว่าตัวอันตัวอันอันนี้ตัวอันนี้ก็เดินเขาแล้วอันอันเดิน
เราต้องเฮ็ดทางตัวนี้
อืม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 แม่น
ขึ้นมากองเด้
ตัวละเสียได้ละสี่
โอ้มันหลดเนาะมันหลดยากที่ทางเขา
แต่ว่าตัวตัวอันตัวอันออก
บัดทางทางลักก็ดีบัดบ่
ตัวออก
กุ้งใหญ่นะกินจองโตอิ่ม
ลมมารถบาดนี้
ตัวออกอีดีนะได้อยู่แต่ว่าตัวข่อยสิผ่านออกสิแล้วมันมันเป็นเดินเขานะตัวออกอีดี
เลย
อืม
นะมัน
กุ้งตัวนี้มีเนื้อหลายกว่ากุ้งตัวใหญ่
มันอันน่ะ
แม่ มันเน้นกุกเน้นหัว
กุ้งหัวใหญ่นะหัวใหญ่ใหญ่กว่าหัว
มีเฮือนคนอยู่ เฮือนตะบุญเด้เราก็ต้องออกคือกัน
อืมอืมแม่นเลย
อืม
แต่เฮือนตัวอัน
เขา
นี่แหละเราต้องผ่านออก
อ่ะคุณอยากอ้างง่ายเพียงสองดอกเลยพอละ
บัดทาง ทางตัวลักก็ดีมันบัดน้อยเนาะ
กุ้งนั่นเอากุ้งมัน
ชื่ออันไอ้หญิงมา
น้อย
จะยิง
ไป
เออทางเฮือน
ไปเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นนะ
หมอสมพี่นั่นกว้างอยู่น่ะ
หมองน้อยหมองเฮือนบุญนะ
อืมมันไปน้อยห้อมกับว่าเออ
วุ้นเส้นเพราะ
เออว่าได้คิดอยากได้ขนมสุด
มันติดติดกำแพงพร้อมบัดมันเลยเนาะ
ใส่
ง่ายครับเนี่ยคือบนเส้นมา
แล้วก็มันหมูใส่ดิ
อืม
ซีอิ๊วขาว
ไม่ง่ายเลย
พัดแบบดิ
ซีอิ๊วมามามาสิ
ถึงแม่มาบุญนะ
เอาพัน
หืมแล้วถ่าหมู่อันนั้นก่อนเฮาอยากเฮาเอาหลัง
เพิ่นพา
ผ่าแล้วแล้วดิผ่าแล้วแล้วบอก
ตอนนั้นกลับกุ้งกลับยังไง
อืม
เพื่อนไม้กิน
ได้อยู่
กับกุ้งกับยางอะไรแบบหัวกุ้งหัวยางอะไรเพิ่น
ได้อยู่ป่ะ
ฉันบอกกับท่านฉันนะ
หมายกิน
หนังขอบบ่
อ๋อเก่งแท้
โอ้
เลยพอแต่เช้าพอได้มานี่นะ
ไม่เฮ็ดก็ไม่ได้เลย
ดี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 
ไม่เฮ็ดก็ให้กลัวเลย
เอาพวกกุ้งนี่ลูก
โนนี่โอ้ที่หน้าแล้วบ่เคย
อยู่กับทิ้งไงคือกันบ่มักกุ้งเอากุ้งให้กินยังบ่กิน
กินได้อยู่ตัวนึง
กินบ่กิน
บ่กิน
ได้เลย
เพราะว่าอยากได้อยู่แต่ว่าบัดเขาแก้ให้ได้บัดบ่กิน
ฮะ
คืออัน
บ่สาม
สองล้านสามสิบเอ็ดพัน
พอสามล้านคือเลยสิ
ความอยู่ดิมได้หกล้านปลายกิน
วันนั้นใน
โอเค
มันชื่อตกอยู่ตกอยู่สี่ล้านยังขาอ่อน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้า
เงินล้านหนึ่งสอง
ล้านไม่เหลือ
ล้าน นี่
สามสิบเอ็ดพันกีบ
ตอนนั้นว่าได้งัวเป็นโต
ตอนกัน
หือ
ไม่ได้เป็นโลเดี๋ยวนี้
งูนี่เป็นโล
ซื้อเอาอีก
นี่ได้อยู่ได้เป็นโล
สี่แสนปลายบัดนี้พี่น้อง
หนักแฮงนะ
เงินสามพันห้าสามพันห้าร้อยบาท
มีโอกาสก็สิขึ้นไปน้ำมูอยู่ของทีมได้ให้น้องผิงใหญ่ขึ้นหน่อยก่อน
สัญญาณบอก
เจ้า
แล้วแต่และว่านนี่ก็น่า
ว่าเพิ่นนอนอยู่นี่ก็ได้
แล้ว
อืมแบบนั้นเนี่ยคิดเบิ่งขนาดมากคำมาซื้อนี่นะแต่ยังงั้นนะ
ว่าสปีดแล้วจ้ะ
ท่านได้ดื้อไหมลุง
อืม
ฮะ
นั่นแหละว่ะ
จ้ะ
ให้ให้เพิ่นเรื่องก่อน
แต่เขาป้าไปจักมือจักไหนมันดื้อเองเนี่ย
หวานแฮงเลยปลาเนาะ
อืม
กินน้ำตาลล้วนๆด้วย
นี่ตลาดเนาะ
ตายนะ
จะไปก็ไปบ่
จ้างมาออกไปก่อนต้องร่วมตัวกัน เอากินแม่พักเลยคนตุ้ยๆติ้วๆนะกินพักได้พัก
เกี่ยวข้องเหรอ
ไปก็สหายกล้องบ่นั่นนั่นแหละ
กินกุ้งก่อนเพราะเป็นวิธีเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นสิว่าบ่ได้กิน
โอ้ยอยากก็ว่ากูว่าไอ้เนาะพร้อมอีกไว้เบื่อ
เฮ้ย
มาอะไรก็
กินกุ้งก็เพราะเป็นพิธี
อืมเดี๋ยวเพิ่นสิให้
บอกก็ก็ก็ยอมรับอยู่นะก็คือว่าน่านับถืออยู่ครับเป็นแบบนี้เอ้าแต่เก่าจะเคยเบิ่งหมู่บ่
บ่เรากินข้าวมาแล้ว
ข้าวปลา
แต่เก่านี่ใหม่
ยังเหลือเล็กตัวอยู่นี่คอยกั้นใจมามัดอยู่ที่นี่
ยังอีกบ่หรอ
ก็จะ
เย็นหมูกินเบิดปะ
อืมเนี่ยก็เปื่อยนี่เนาะ
นั่นนี่แช่แข็ง
เอาแช่แข็งนะมาละลาย
มันบดสดแต่บ่บูนเพื่อที่มาฮอนเฮา
เนาะจักจักปีดิ
บ่ว่า
นี่สดดู
ก็ถ้าว่ายามข้าวขาวมุกนะเนาะซื้ออยู่ตลาดนะนะคนเพชรนะอ๋อข้าวดีนะ
วานดิไม่ใช่ได้ไปอยู่วาน
โดยชื่อแล้วโดยโดยโดยชื่อแล้ว
หมกกับเพื่อที่มาแต่อ่าชลบุรีผู้พัทยา
ก็จะขึ้นมาจากพุ่นกับสามเดือนดิ จะขึ้นมาจากทะเลกันเลย
ได้ไปป้า
เอาดีแล้ว
อิ่มแล้ว
อืม
ลุงมีความหน่อยแท้
ไปบ่
ลุงทั่วมาตุ้ยเหรอเปิดกล้องอยู่บ่ไปก่อนเด้อวันนี้เด้อเนาะโอ้ยมุกขอบใจอะไร
เดี๋ยวว่าแล้วบัดนี้แม่น
ยังเอาบักเกอร์ไปกินพร้อม
สิได้ไปป้าแล้ว
เออเพราะว่าน้องพิมก็สบายแน่ให้เรียก
ไปก็ไปก็
เจ้าเจ้าไปนอกเวียงคำอยู่บ่
ที่ลงสวรรค์ก่อนเลยตอน
นะครับช่วงนั้นพุ่นแล้ว
แม่งเลยทางเบิ่งว่า
แล้วก็สิกลับมาพี่
แล้วก็ยังคือว่าแล้วแบบผากเบิ่งน้องคนแน่แต่ว่า
แม่พุ่น
อืม
เดี๋ยวอยู่ออกหา
ไปเบิ่งงานน้องคนแน่
เออเนาะ
ไปไปเบิ่งน้องอย่าบ่กล้าไปได้อข่อย
ชื่ออยู่ว่า
บ่ได้ติ
เออเนาะ
ชื่ออยู่ออกไปชื่ออะ
บ่แต่ใครอยู่มัน
บ่บ่มือนั่นมือมือมือเผาชมรถแม่คำเขาออกมาเนาะออกมาหมู่หมู่คนหาข้าวให้กินเขาก็นั่งกินข้าวบัด
อืม
อันบ่แม่นท่านได้กินคือเขาบ่บุญกินเนาะวันนี้พระพระอาจารย์เพิ่นสวดแล้วเด้ว่าเมื่อชงอาจารย์เนี่ยมาชงก็เลยอ่ามาชงอ่าเรียบร้อย วันนี้คิดได้ว่าเออถึงบอรี่บ่ยังย่างไปบ่เห็นเด้อยู่หั่นเด้
เออ
ที่เราอยู่ประชาเด้อยู่ประชาก็พออย่างมันตาดว่าสิไปรับตาเข้าไปดิ้งดิ้งดิ้งเข้าไปกองพรกูจุกกับเรากองพรมูมีอย่างจะคนเฮ้ยกลับรถแล้วก็มาทันมาดิ
เออไปเรียวว่า
ไปคนเดียวแล้วเออเห็นน้องเมฆกินข้าวก็
โอ้
ก่อนย่างมากเลยน่ะ
มันแบบทำเนี่ยนะมันอยากกันนั่นเนี่ย
เออมันมันมืดชุ่มๆเลยไง
จะไปลูกว่า
เออไปลูกว่าว่าเซ็ตอะไรวะ
ทั้งแลนก่อน
ไปมันผู้เดียวเห็นเนาะ
อันใด
โอ้กระย่านอยู่ได้เหรอเนาะ
บุญนี่ว่าว่าเมื่อเราบอกว่าเมื่อเราอ่ะบุญเมื่อบุญนี่ก็เป็นบุญในสารวัตรถามนะย่างขึ้นมาบุญ
บ่
เดี๋ยวมันก่อนน้องก็ยังบ่ได้
ชาบ้านเขาก็คือว่ามีคนเผาคนอย่างอยู่เนาะ
แม่นนะมีมีเข้าจน
มีทุกคนเลยเด้
ถ้าว่าบุญบ่ต้อง
คนหน่อย
บุญบ่ต้องหันยังเต็ก
คนหน่อย
มีพิมพ์อยู่
มีคนเผาเป็น
โอ้ยชิพาชิพาเผายังขนาดเต้นเพิ่นยังสิเก็บตั้งแต่ตอนคนนี้ยุดพู้น
บอกว่าเข้าก่อนเข้าก่อนเดี๋ยวเขาเก็บบ่
แม้ก็พื้นพี่น้องเขานี่แหละ
แม่พี่น้องเขาต้องเผา
เพิ่นเพิ่นให้
เผาจน
ต้องเคย
เผาจนนั่นพุ่นแหละ
อยากออกมาก่อนหมู่เหรอ
ให้มันนี่ใจว่าใหม่ใหม่
จนจนนั่นพุ่นแหละ
อยากออกมาก่อนหมู่เลยง่วงขึ้นดังยังทั้งยางทั้งเล่น <laughs> ผมพลัดตั้งหัวเตือนเลยไง
ถึงอย่างถึงเลย
คนบ่ตกเลยสิ
โอ้หาหมู่เวนหมู่ก็ยังบอกมาเนาะหาผัวก็เวนบาดนี่ใช้บาดนี่
เพื่อส่งเนาะแม่น้องเพิ่นนั่นแหละว่าอยู่
เออ
โดยโดย
ยังใครอยู่กึ่งกลางอ่ะ
เออ
อ่าคนประชาก็ยังมีอยู่ใครอยู่ นี่เขา
อันนี้ไปไม่ไปเลยสิ
พวกรถ ว่าไปแบบแบบบ่ได้ตั้งหน้าตั้งตาไปได้ได้เหยียบตา
ตกใจ
ตาเข้าไป
เป็นอย่างนี้เนาะ
จับเข้าไปพุ่นแล้วมองกลางเต้นพุ่นแล้ว
ไม่ได้ตอนแรกๆ
เจ้าเจ้าเจ้าเพราะว่าคือสิได้อยู่แต่ เอ่อทางสาบุญเพิ่นก็บ่ท้องมีนี่แหละ
ขึ้นไปบดด้วยบ่
ทีมงาน
จะได้ขึ้นเบิดเลยบ่
เบิดแล้วเพราะว่าเบิดคนมีรถบ่ขึ้นเบิดถ้าคือบ่ตูนบ่ขึ้นแล้วก็ติสิไปนำไผบัดนี้
แม่น
ก็สิได้ขึ้นนำกันนั่นแหละ
เพราะว่าอยากไปพร้อมหน้าพร้อมตากันจักเทื่อนะ
ตะกี้บ่บุญนะว่าสิบ่ขึ้น
ยังบ่พร้อมอยู่เลยนี่
แต่บัดนี้อะน่ะทางทางเฮาบอกเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่น่ะเราเราให้เพิ่นฟังว่าเอื้อยเอื้อยปานนี้เพิ่นเอ่อ
ซอยค่าน้ำมัน
มันผู้ใดเอารถขึ้นเนี่ยเพิ่นสิช่วยค่าน้ำมัน
อ๋อ
เออ
ไปอ้วน
เลยตัดสินใจ
ไปบ่ได้มาบ่ได้ว่าไปแล้ว
ได้สาม
โอ้ย
ตะกี้หันคิดยากเงิน
เงินเติมน้ำมัน
เงินเงินเติมน้ำมันก็เลยอยากคิดยาก
ค่าห้องก็คิดยากอยู่ได้
ไปกลับนี่เท่าไหร่
ขึ้นได้เดี๋ยวนี้น่ะ
ว่าดีไปกลับเท่าไหร่
ไปกลับเฮาบัดบ่ได้เล่นไปกลับ
บ่คันไปฮอดแล้วกลับมานี่ก็บ่ปานใดเนาะ
อ๋อว่าเพิ่นว่าแบบว่าเขาเขาเติมแต่ละเทื่อขึ้นไปกลับนะ
มันล้านปลายนะ
ล้านปลาย
มันล้าน
คันว่าบกทางเด้อนี่บ่
แม่นล้านปลาย
บกทางเกือบซอง
เกือบชองบ่ได้เงินขึ้นได้เดี๋ยวนี้
ชงซีเมนอยู่เนาะ
สองล้าน
เอาเฮาเติมไปกันน่ะล้านหก
โอ้
ทีนี้มันเดี๋ยวน้ำมัน
เงินสี่ห้าล้านเอาบ่อยู่วะส่วนตัวได้ส่วนตัว
คิดเบิ่งว่าล้านหกได้แต่น้ำมันนั่นแหละเนาะ
มันค่าห้องมันขึ้นเนาะ
ขึ้นนี่เลย
ตะกี้ตะกี้เชนหาช่องเชนหา
สองสองสองเซนเนี่ย
มีทั้งหมด
ขึ้นมาแสนนึงรถดิ
คันว่าห้อง
สองเซน
ไปไปสิได้ไปไป
เออเซนเช้าเนาะพี่เนาะ
เจ้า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 
ลวดขึ้นแสนห้าลวดขึ้นสองแสนลวดขึ้นสองแสนห้าป้าสัตว์ปูด
โอ้ยังอยู่นี่
อ่าเข้าไปเลยเดี๋ยวกินด้วย
ฮะ
อย่าพาไปกันยังว่าอยู่เป็นหมู่กันนี่
กินสิไปเป็นหมู่ว่าเด่น
ปลาบ่นี่เอ๊ะทิ่มหรือบ่ด้วยนี่เลย
มันตกใจ
อ๋อ
มาวานนั่นน่ะกินไหม
ที่แกะไม่ใช่ปลายังค่อยกับบ่กินนะเรื่องปลาอ๋อเน่านี่
มันเปื่อยมันบ่ได้เน่า
ยิ่งปลาแดกเหม็นๆน่ะสามสิบเกลือจับกับบ่ยาก
ปลาเด็กนี่นี่
เจ้าหัน
เอาผู้ให้เครียด
เอาเจ้าว่าปลาอย่างข่อยก็บ่กินนะ
ปลาเด็กกินอยู่ปลาเด็กบ่กินปลาเด็กกับปลาหมึก
อืม
กิน
ผมมึงเห็นกินบ่
ผมมึงเห็นก็กิน
คิดเบิ่งกันปลาแดกกันปลาจอยเอาไปนะ เปิดแล้วเปิดอีกสองคนกับเมียเพิ่น
ตอนมาเตียงตีมบ่
เอออยู่ปากท่านของม่วงเขาจนว่า
กินปลาแดกบ่ตีบ่ห่านนะ
เจ้าของก็ไปรีให้กินแตงม่วง
เข้าสุดลงพื้นอะไรแบบ
สั่นกิดิ่งลงหิวบ่
ร้อยปลายพระเจ้าช่วยแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นจักเทื่อเป็นอันนี่วะ
มันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะ
เกิดอาเพศอะไรขึ้นเนี่ย
บืนลักซองนะ
ร้อยปลายมันเฮ็ดยังได้เฮ้ย
ได้
เติมน้ำมันก็เบิดเลย
เบิร์ดมันจะสามขีดเดี๋ยวเพิ่มเอา ไหวเนาะวิกี้
มาใหม่บ่คือมาใหม่บ่เดี๋ยวพี่
คนตู้เย็นมันขึ้น
พอแล้วบ่บ่เลย
ฮะสภาพบ่
ป้าบ่ใช้เจ้าก็สิไปถ่ายจะปั๊มคือเก่าหั่นแหละ
ว่าว่าถ้าจ้างก่อนกิน
บ่ได้บ่ถ่าบ่ได้เด้อ
ให้กินนี่นะขอกินน้ำแน่ขอกินตัวเดียวนึงกินอีกเลย
อะก็มาสิฮะ
บ่กินแล้วล้างมือน่ะ
คือว่าเห็นอย่างเนาะ
แกะก็กินแน่
บ่เข้าใจเพื่อนเออสิแก้ให้เบิ่ง
ก่อนครับ
ฮะปะฮะเอาเอาแก้
เอาหัวไหน
เอาหัว
หัวหัวมีไข่ยังสิ
อืม
รุ่นหัวมีไข่ก็เยอะ
เอาอะเลีย
บ่กินแล้วกินแล้ว
เอาขอจิป้อนเจ้าหน่อยจักจักเทื่อมาข้างแรกไหม
บ่จังมือเจ้าจับหยัง
เอามันก็คือมือเจ้าแหละจะจับอย่างนี้
ข้างไรตาถนัดน่ะ
ไปลงแล้ว
ลากก้นบ่โอ้ยขอโทษพี่น้องเลยทางนี้ทำได้
อันนี้
โอ้ยเลย
ตอนนั้นยังให้หมูกินบ่
เมียเขาแล้วปืนชนเอาเอาเอากิน
บ่ก็อิ่มแล้ววะ
อืม
ว่าคือ
โล
ดิบ่อิ่มข้างไหนก็กินนะ
เออ
ลืมแล้ว
ย่างย่างย่าง
ยอมมายอมมา
ไอ้เหี้ย
เออบ่ยากดอกกัน
ข้าวด้วย
มันคือเพื่อนบ่อน
กินไปแล้วแหละมันสิเน่านะบ่ได้นะ
ถามผม
อันนั้นแหละอันเอ่อออกมา
กินเบิ้ลเลยดิ
ไปมาตูนบ่
แก้ให้เราแล้วบ่
อันปอก
เขาจะปลากระป๋อง
อายุดิ
แพ็คหนึงมีแพ็คหนึงเพิ่นจะเอาไปใช้
เอากัน ใครกูรับอุดหนุนเลย
อืม
แก๊สหนึ่งก็แพ็คหนึ่ง
มีแก๊สหนึง
ใครกูรับไปซื้อเชฟปูนได้แล้วก็อยากอุดหนุนให้เด้เนาะ
กำไรของบาท
เอาไปเลยคือเล่นข่อยแท้เนาะ
เอ้าบ่ได้เล้งข่อยจับให้เนาะข่อยเฮ็ดได้จ้ะ
จามบ่น่ะ
อืมหน้าที่เจ้าเลยให้ข่อยจับกล้องให้อืมกุ้งตัวใหญ่อ่าตัวตัวสุดท้าย
เลี้ยงกุ้งเลยเนาะ
ฮะ
เลี้ยงบ่ได้เนาะกุ้ง
ได้เห็นลงนะ
มันต้องกินน้ำเค็มอย่างเดียวนะวะ
โอ้อยากอยากเลี้ยงกุ้งขายนี่
บ่น้ำจืดกุ้งน้ำจืด
กุ้งจืดบ่นี่
มีอยู่
แนะนำไปแล้วกับสัตว์กับสิ่ง
เอาเลี้ยงขายเลยธุรกิจเนี่ยข่อยอยากได้มีธุรกิจของตัวเองอยู่เดี๋ยวนี้ มันต้องอยู่ได้ย้อนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นได้ทุกมื้อนี้
โอ้ยข่อยบ่เลี้ยงชัดเห็นสิตายเจ้าอยู่ว่ามันเจ้าเลี้ยงชัดก็ของมึงนี่
บอกให้บริหารมันเกี่ยวกับสัตว์นะบ่
เนาะ
กบน้องตารับนั่นเนาะลูกมันน่ะกำลังใหญ่เนาะกบปูมือกัน
ป้าเบรกกันเลยบ่เบิ่งแต่
เออได้แล้ว
ไปล้างมือก่อนเบรกกันเบรก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวจะมอบเงินให้
เอ้าน้องเดือดเถอะ
เงินแม่เนี่ย
ไปมีบ่
เดี๋ยวดูลุง
บ่มีจ้ะ
โอ้นี่ก็เช้าเช้าเจ็ดได้นี่
เอาพี่ไหม
เอาเจ๊แหละ
อ่า
ก็ไปเนาะ.